คลิปนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งชนิดต้นไม้นะครับ ที่ผมปลูกในสวนนะครับ ก็อายุครบ แปด ปีแล้วเนี่ย ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม้ที่ราคาดีนั่นแหละ ทั้งเป็นทั้งไม้ขุดล้อมนะครับ ทั้งเนื้อไม้ก็ใช้ได้ แล้วก็ แต่ส่วนใหญ่เห็นนิยมเขาทำเป็นไม้ขุดล้อมนะครับ เขาจะชอบพื้นที่ชุ่มๆหน่อย อ่า พื้นที่ชุ่มหน่อย ถ้าโคกๆดอนๆหน่อยก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ในธรรมชาติมันชอบ ถ้าโซนอีสานนะครับ ชอบพื้นที่ลุ่ม อ่า ดูต้นแรกก่อน ที่สวนผมก็มีอยู่ประมาณสักร้อยต้นนะครับ ก็ปลูกริมทางน้ำไหลแบบนี้ไปบ้าง มีที่ดอนๆบ้างก็มีนะครับ ก็ต้นโตต้นเล็กคละเคล้ากันไปนะครับ มีอยู่สักประมาณร้อยต้นนี่แหละ ต้นกลันเกลานะครับ ตัวนี้ปลูกตั้งแต่ยุคแรกเลย แปด ปี แรกๆผมนึกว่ามันจะไม่โตนะต้นนี้นะ ตอนนี้โตแล้ว ยังไม่ออกดอกนะครับต้นนี้ ที่สวนผมตอนนี้มีออกดอกหลายต้นแล้วนะครับ มันเริ่มออกดอกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ปลูกกระจายไปทั้งสวนนะครับ ด้วยความหวังว่า อ่า ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ปลูกแบบโซนนี้เป็นต้นกลันเกลา ก็จะมีเฉพาะต้นกลันเกลานะครับ ก็ปลูกกระจายทั้งสวน ด้วยหวังว่าเมื่อสายลมพัดพามานะครับ ในฤดูที่เขาออกดอกเนี่ย หวังไว้ว่าในสวนเนี่ยจะหอมคลัก หอมฟุ้งไปด้วยเนี่ย กลิ่นของดอกเขานะครับ กลิ่นเขาหอมมาก ต้นกลันเกลานะครับ ตอนต้นเล็กๆเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง เหมือนไม้ที่อ่อนๆ <laughs> ดูนะครับเนี่ย ใบเขา แต่จริงๆแล้วเนื้อไม้เขาแกร่งนะครับ อื้อหือ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นโตๆ อยู่โซนนี้แหละ ปลูกกระจายกันไปเรื่อยนะครับ ก็ท่านใดพื้นที่เหมาะสมก็ลองเอาไปปลูกติดสวนไว้บ้างนะครับ เห็นเขาขายกันบางเพจนะครับ บางร้านที่เขาขุดล้อมนะครับ ต้นราคาหลักแสนทั้งนั้นนะครับ ต้นใหญ่ๆ อ่ะ มาถึงโซนนี้นะครับ ไอ้เจ้าต้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ในกลุ่มที่โซน อ่า ใน ในกลุ่มที่มันต้นใหญ่ๆของชุดแรกที่ปลูกไปนะครับ ชุด แปด ปีเนี่ย โอ้ ไซส์นี้ก็ถือว่าใหญ่ หลายต้นที่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนี่ย ขึ้นไปนู่น สิบ เมตรละ ต้นนี้ออกดอกนะครับ ปี ปีนี้ แต่ว่ามีเมล็ด เมล็ดเขาไหม มีผลของเขาไหม น่าจะหล่นไปหมดแล้วนะผมว่านะ เพราะว่ามันออกดอกตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วมั้ง เมษาพฤษภาแล้ว ดูนะครับเนี่ย ต้นคู่เลยนะต้นนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูลายไม้เขาสวยนะครับ ไม่เหมือนตอน ตอนต้นเล็กๆอ่ะ ตอนต้นเล็กๆนี่กิ่ง กิ่งเขาจะเขียวๆแบบนี้นะ เอ่อ มีแบบกิ่งแบบไหนอ่ะ เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย กิ่งเขาจะเขียวๆแบบเนี้ย เหมือนจะไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งสักเท่าไหร่อ่ะ แล้วไอ้ตอนเราปลูกแรกๆนะครับ ก็ไม่มีความรู้ ปีแรกปลูกไปเป็นร้อยเนี่ย รอดสักครึ่งหนึ่งนะครับ ก็รอดเฉพาะโซนลุ่มๆ ตัวนี้ถือว่าอยู่ อยู่ในพื้นที่ที่ สูงเหมือนกัน แต่ว่าก็ดิน ดินดีตรงนี้ดิน ดินค่อนข้างดีนะครับ ก็โตได้ตัวนี้ ไม่ใช่ดินลูกรังนะครับ ดูดิเปลือกไม้เขาสวยเลยพอโตมาเนี่ย โคนต้นก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย กลันเกลา สุดยอดไม้เลย ถ้าเป็นโซนปักใต้ก็น่าจะปลูกได้ ทุก ทุกโซนของที่ดินนะ ผมว่าไหล่เขาก็ปลูกได้เพราะว่า ฝนดีนะครับ ด้านนั้นฝน ฝนแปดเดือนเนาะ ถ้าโซนอีสานบ้านผมก็ ดูสภาพดินด้วยแล้วกันเนาะ แถวบ้านผมเนี่ยมันมันชอบเกิดตามลำห้วยเนาะ มันจะมีหมู่บ้านเขาเรียกหนองมันปลาอย่างเนี้ย ต้นมันปลานะครับ อีสานเรียก ถ้าทางภาคใต้เรียกต้นตำเสา โอ้ งามดีต้นเนี้ย ทรงพุ่มเขาก็แตก แตกกิ่งก้านสมมาตรดีนะ สวยดี แต่ต้นนี้มันแตก แตกงามอย่างนี้ผมก็ปล่อยเลย ปล่อยตามธรรมชาติเขาเลย บรรยากาศคอยค่ำนะครับ โอ้ สวนก็เริ่มรกละหญ้า เนี่ยดูเหมือนไม่ ไม่ ไม่สูงนะครับ ต้นหญ้า แต่จริงๆ โอ้โห ระดับ ระดับหัวไหล่ผมเลย <laughs> เดินเดินไปเนี่ย ก็เดี๋ยวเดินแทรกๆไปโซนนี้ เดี๋ยวจะพาไปโซนนู้นนะครับ นู้น อีกโซนหนึ่ง โซนนั้นหลายต้น ปลูกคละเคล้ากระจายกันไปนะครับ ต้นที่เพิ่งปลูกปีที่แล้วก็มีเสริมๆไป ปีหน้าก็อาจจะเสริมเข้าไป ยี่สิบสามสิบ ต้นอยู่นะ โซนไหนที่เหมาะสมอัดๆเข้าไป สวยดี ถือว่าเป็นยอดไม้ดอกหอมนะครับ มันปลา แต่ไม่รู้ว่า ดอกเขากินได้หรือเปล่า อย่าง อย่างพยอมนี่ดอกเขากินได้เนาะ แต่ชนิดนี้ผลของเขาถือว่าเป็นผลไม้ป่านะ พวกสัตว์ป่ากินพวกนกอ่ะ นกกิน แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยของผมมันติดฝักเต็มเลยติดผลนะ ผมว่าจะมาเก็บเมล็ดหน่อยไม่ทันนะ ไม่ทันนกจริงๆ <laughs> นกมากินพวกกระรอกกระแตกินเกือบหมดอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ระหว่างเดินก็สำรวจ ดูเห็ดไปด้วยนะครับ ว่าเห็ดมันเกิดหรือเปล่าช่วงนี้ แต่ยังไม่เจอโซนที่เกิดเห็ดเลย เนี่ย โซนนี้ก็มีต้นหนึ่ง ต้นนี้อาจจะอยู่ เอ่อ กับ ไม้อื่นๆ ชิดเกินหรือเปล่า โดนเขาโตก่อน อาจจะโดนต้นแดงต้นนั้นบังแสงก่อน ต้นสักต้นนี้ <laughs> ต้นมะค่าต้นนี้บังแสงก่อน ก็โตได้นิดหน่อย ก็ยังถือว่าโอเคนะ สำหรับผม โตได้เท่าไหร่ก็โอเคหมดแหละ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ โซนนู้นก็มีนะ โซนนู้นก็มีแต่ว่าไม่ย้อนกลับไปแล้ว เดี๋ยวจะเดินเดินหน้าไปนู่นนะครับ ไปดูโซนนู้นหลายต้นเลย มาข้ามมาอีกโซนหนึ่งนะครับ กว่าจะเดินรอบ เหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัว <laughs> โซนนี้มีทั้งต้นปลูกใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีทั้งต้นที่ปลูกมาตั้งแต่เจ็ดปีก่อน แปดปีก่อน ท่านไหนมีบ่อน้ำในสวนนะครับ ปลูกริมบ่อน้ำก็ได้ เฮ้อ มาเจอแล้วต้นที่มีเห็ด โอ้ย อันนี้เห็ดเบื่อ กินไม่ได้ แต่ทำไมมีแต่ดอกเล็กๆเนี่ย กระจี๊ดเดียว เห็ดแดงนะครับ เห็ดพวกเห็ดน้ำหมาก ดูดิ มีแต่ดอกเล็กๆ ดอกกระจี๊ดเดียว ก็เพราะว่าที่ดอกเล็กอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาเกิดบ่อยแล้วต้นนี้เกิดน่าจะห้ารอบหกรอบนะครับ การที่เห็ดเกิดหลายรอบแล้วเนี่ย หลายรอบแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ธาตุอาหารสารอาหารที่อยู่ในดินนะครับ มันร่อยหลอลงมาใบไม้กว่าจะย่อยผุย่อยสลายลงไปเป็นปุ๋ยได้อีกเนี่ย ก็น้อยก็ช้าอยู่นะครับ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน แนะนำวิธีการว่าใช้ปุ๋ยหมักโรยบางๆ เวลาเราเก็บเห็ดไปแล้วนะครับ โรยบางๆ เดี๋ยวฝนตกมาความชื้นได้ที่อากาศร้อนอบอ้าวเป็นใจนะครับ เดี๋ยวเห็ดจะเกิดแล้วก็ดอกใหญ่เหมือนเดิม แต่ของผมเหนื่อย <laughs> ถ้าจะมาทำอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละ ดอกเล็กไม่เป็นไร เราก็เก็บดอกเล็กๆเนี่ยไปกิน ดูดิเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปถ่ายไอ้ต้นกลันเกลาให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บเห็ดต้นนี้ เห็นล่ะ โซนนี้นี่ต้นปลูกใหม่ๆเยอะนะ น่าจะสามปี สี่ปี ต้นพวกนี้ อุ้ย ไอเห็ดนี่กินได้หรือเปล่าเนี่ย ดีใจหมด นึกว่าเห็ดตะไคร้เกิด เพราะว่าปีที่แล้วเอาเห็ดตะไคร้มาหยอด ไอผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเห็ดทุกชนิดนะครับ อันนี้น่าจะกินได้ครั้งเดียวหรือเปล่า <laughs> อ่ะดูนี่ต้นนี้นะครับ กลันเกลา ตอนต้นเล็กๆก็ประมาณนี้แหละ สี่ปีแล้วมั้งนี่ สามสี่ปี ปลูกที่หลังเขาก็โตช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร สามสี่ปีอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ปลูกเสริมอัดเข้าไปนะครับโซนนี้ เห็นแล้วอีกต้นอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย อันนี้แตกง่ามมาตั้งแต่นู่นเลยคดเคี้ยวเอาผมปล่อยตามธรรมชาติเลย เขาบอกวิ่งคดเคี้ยวอย่างนี้แหละ <laughs> ราคามันแพงนะครับ ถ้าเป็นพวกไม้ขุดล้อมเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ลุ่มๆนะครับเนี่ย ดินชุ่มตลอด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไม้ที่น่าปลูกติดสวนนะครับ อยู่ในกลุ่มที่ไม้ราคาดีนั่นแหละ ทั้งเนื้อไม้ก็คุณภาพดี แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคนตัดใช้เนื้อไม้นะครับ ก็มีแต่ไม้โบราณโบราณของเขานั่นแหละ ที่เป็นไม้เก่านะครับ ส่วนต้นมันส่วนใหญ่ซะเห็นเขา ขุดล้อมไปปลูกประดับบ้านเรือนนะครับ เพราะว่า หลายคน นิยมไม้ใหญ่ๆไปปลูกเลยเนาะ เพราะเขาอาจจะรอไม่ไหว อาจจะเยอะดูแล้วเนี่ย สร้างบ้านเรือนขึ้นมาก็อยากได้ไม้โตๆสักต้นสวยๆไปปลูกเป็นไม้ประธาน ก่อนจะจัดสวนแต่งสวนเนาะ เขาก็นิยมทำเป็นไม้ล้อม เพราะว่าหนึ่งดอกหอมด้วย สองเป็นชื่อมัน กลันเกลาด้วย เขาบอกว่าชื่อมันเป็นมงคลนะครับ ชื่อเป็นมงคลแต่ว่าชื่อมันคนก็สมมุติตั้งขึ้นมานั่นแหละ อ่ะไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดู ต้นกลันเกลา เดี๋ยวผมจะขอตัวไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกัน